ครับ สวัสดีครับเน่อ มาปะกั๋นแหมแล้วเนาะ ฮีตฮอย เนี่ย กับข้าวกับกิ๋นนะ ปะดะดะดะ บ่าเดี่ยวต๋ำคะลักคะลักนะ ถ้าไปกิ๋นคนเดียวเนี่ย คนเดียวเนาะ ก็หอมโซะไว้หอ ขออนุญาตใส่ไอ้แหงนก่อนเน่อ ปัดตาดาดาดา วันนี้จะบอกคืนเน่อ บ่ได้กิ๋นเมินนะ ได้กิ๋นกะลาบกะซากะก้อย หลามบอกกะหยอกมาละเนาะ ยำหน่อก็จัดมาละ ยังแหมอย่างนึ่ง น้ำพริกยี่กุงเน่อ วันพูกจะไปเซาะหาก่อน ถ้าได้จะมาเยียะน้ำพริกยี่กุงเนาะ แต่วันนี้จะเยียะเมนู แก๋งตูน ตูนผม อันนี้เยียะเรียบร้อยเลยนะ ตูนบางท่านบางคนเนี่ยเปิ้นบ่เอาเปลือกออกเนาะ แต่ผมลอกเปลือกออก ลอกเปลือกออกแล้วก็ตุ๊บๆ หื้อมันยม หั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อมนี่นะ ตูนนะ น่ะ บ่ใจ้ตูนบอดี้สแลมเน่อ <laughs> ไอ้ตูนเฮากิ๋นน่ะ เหมาะ นะครับ เครื่องปรุงนะวันนี้นะ ใส่พริกดิบนะครับ กะปิเหียหน้อยนึ่ง พริกดิบเนาะ จะไคร้ หอมบัว หอมแดงนะ โอ้ รสดี ผงนัวก็ยังใส่อยู่นะ ตี้แน่ๆ คือไปจอบเบ็ดอุ่นหวานะ ได้ป๋ากดมาตั๋วนะ ผ่อหัวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะจูบหัว ปุ๊ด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 เนาะ <laughs> หยอกมัน เดี๋ยวเยียะเรียบร้อยครับ ปรุงแล้วนะเนาะ แหมอย่างนึ่ง ก้อมก่อ ก้อมก่อ ปะตะกี้เข้าไปเวียงแก่น ไปบ้าน ผอ.เทียมมา ไปบ้านลุงหนองเนี่ย ปะตะไปหูดหูดมาน่ะ เดี๋ยวจะใส่ต๋อนใก้จะปดเนาะ นี่นะ มะเขือส้ม นี่มะเขือส้ม บ้านเฮามาฮ้องมะเขือส้มเนาะ ภาคกลางมันฮ้องหยัง มะเขือเทศ นี่นะ <laughs> ต้นหอม นี่ ซอยใส่ ใก้จะปดไปแล้ว หอมป้อม ตางภาคกลางฮ้องผักชี อี้เนาะ ก็จะใส่ อันแน่ๆ เนี่ย เดี๋ยวผมจะต๋ามมาเนี่ย บ่าเดี่ยว เดี๋ยวปุ้นน่ะ น้ำแดง บ่าเดี่ยวผมใจ๊ถ่านน่ะ แต่ก่อนเขาว่าผมบ่เอาถ่านเนี่ย บ่าเดี่ยวผมใจ๊ถ่านละ เดี๋ยวจะใส่หื้อมันเดือดแล้ว ใส่หื้อน้ำเดือดเนี่ย มันจะสะดุ้ง คือแล้วหลังจากนั้นผมก็เอาไอ้นี่กะ ตุ๋นใส่ หื้อมันสุก หื้อมันยมก่อน หลังจากนั้นก็เอาป๋ากดลงนะครับ ใก้จะปด เหยาะน้ำฮ้าเหียหน้อยนะครับ นี่ผมก็ซอยมะเขือส้มเหียหน้อยนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้ามันบ่ส้มบ่กำปอน่ะ แต่ตี้แต๊แน่เนี่ย ถ้าเฮาเนี่ย เหมือนแต่ก่อนเนี่ย เฮาต้องใส่ยอดส้มป่อยเนาะ เอ้า มัน ถ้าบ่มียอดส้มป่อยก็ อันก็มะขามส้มบ้านเฮาเนี่ย เฮาบ่ต้องใส่นัก มันหวานนะ แหมอย่างนึ่ง กิ๋นส้มรสกลมกล่อมอี้เลยนะ กิ๋นแล้วสบายใจ๋ กิ๋นแล้วโล่งอกอี้เนี่ยเนาะ ปะโถ แต่น่ะ วันพูกนี่จะไปเซาะจี้กุ่งมาก่อน บ่าเดี่ยวนี้มีผู้ประสบภัยหลายขนาดนักนะ เวียงแก่นนี่นะ ได้ข่าวว่าตั๋ว 3 บาทก่อนนะ บ่ใจ้น้อยเน่อ วันนี้เฮากิ๋นนี่ก่อนเนาะ นะ อะไรก็ แก๋งบอน แก๋งตุ๋นใส่ป๋ากด หรือว่าแก๋งป๋ากดใส่ตุ๋น ก็คืออันเดียวกั๋นแหละเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาตเน่อ เอานี่ เอาอันนี้ก่อน น้ำพริกใส่ มันเดือดเต็มตี้แล้วก็ หลังจากนั้นจะเอาตุ๋นใส่ ตุ๋นใส่แล้วก็เอาป๋าใส่ ป๋าใส่แล้วก็ใก้จะป๊ด เฮาเยาะน้ำฮ้าหื้อหน้อยนึ่ง โอ้ ถ้ามันบ่ส้มปอ ก็บีบมะนาวใส่ แต่จริงเฮาต้องเอาใบ เอาอันนี้ก็ มะกรูดเนาะ มะกรูดมันจะหอมแหมอย่างนึ่งนะ โอ้ อู้แล้วน้ำไหล ไหลแล้วเน่อ อู้เนาะ ขออนุญาตเน่อ ว่าโธ่ ดังแกะเน่อ อะหยังจะได้หมู่นี่ เถอะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเน่อ ขอลอง ขอลองดู เดือดออดๆ นะดู แต่นะ ขอหาพากย์อยู่ไหน เจอแล้วพากย์ผม <laughs> พากย์ หัดอู้ไทยใหม่ๆ เขาว่าอย่างนะ อันนี้อะไร พากย์นี่ <laughs> บ่ใจ้เนี่ย บ่ใจ้พากย์นะ <laughs> ถ้าผีเนาะ <laughs> ผมได้พากย์แล้วเนอะ <laughs> ตักเอาปากใส่ เหมาะ เหมาะ เหมาะเนาะ เสียงครก เสียงระฆังนังเยงยัง แต่ก่อนผมก็เกยอู้กับแล้ว เปิ้นว่าคนเฒ่ามาเก่านี่เปิ้นบอกไว้นะ บ่ดีเอาแก๋นสะครก จุ่มหม้อ หม้อแก๋งอี้เนาะ จะมาเต๊อะ คนเฮาบ่ว่ากั๋ว ถ้าเป๋นลูกป้อจายมันจะอะหยังวะ <laughs> มันจะเกิดอี้เนาะ <laughs> ฮู้ เข้าใจ๋กั๋นเนาะ คนมาเก่ามันอู้นะ มันจะลอกกั๊ดอี้เนาะ <laughs> แต่ตี้เทคนิคเนี่ย สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นบ่หื้อเอาหม้อ แก๋นสากครกเนี่ย จุ่มหม้อแก๋งเพราะหยัง เพราะสมัยแต่ก่อนมันบ่จะมีหม้อไอ้อี้เนาะ อลูมิเนียมเจ้นน่ะ เป๋นหม้อดินเนาะ แต่ถ้าใส่ไปใส่ไปเนี่ย เอาอันนี้กะ เอาแก๋นสากครกจุ่มหม้อแก๋งเนี่ย หลุดมือปั๊ด หม้อแก๋งโล่งเหีย ตึงบ่ได้กิ๋นตึงครอบครัวนะ เปิ้นกำมาเก่าเปิ้นสอนไว้เนาะ บ่าเดี่ยวนี้ปั๊ดโธ่ มันเยียะได้นะ มันเป๋นอลูมิเนียมเนาะ อย่างดี อ่ะ มันก็เดือดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอานี่ใส่ก่อนเน่อ เน่อ ขั้นต๋อนอะหยังเครื่องปรุงทุกอย่างฮู้แล้วเนาะ วันนี้แก๋งตูนใส่ป๋ากด หรือว่าแก๋งป๋ากดใส่ตูน ก็อันเดียวกั๋นเนาะ อ้อ ใส่ละ ผมบอก เอาเนาะ เดือดออดๆ ละ เอาเนาะ ใส่ละเน่อ น้ำลายก็ไหลติ๊กๆ ละ เหมาะ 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 ผมจะเอาง่ายๆ แบบเนี้ย หื้อก๋านเข้าใจ๋เนาะ ก๋านเนี่ย ว่าหากิ๋นนะครับ ง่ายๆ นะครับเน่อ บ่ต้องรอหื้อมาเครื่องปรุง สำหรับเพจผมเนี่ยนะ ปะโถ แบบเนี้ย เข้าใจ๋ง่ายๆ เนาะ ใผไปเยียะตี้บ้านก็ได้เน่อ เดี๋ยวนี้นะ ต้นหอม หอมป้อม ต้นหอมกับหอมป้อมเนี่ยนะ เฮาใก้ปดเฮาก็ซอย ซอย ซอยเหีย เอาใส่นะครับเน่อ สำหรับอันนี้นะ ก้อมก่อนี่เฮาหูดใส่เลยนะ บ่ต้องซอยนะครับ หูดใส่เป๋นธรรมชาตินะ มันใก้จะปดอะ มันของปรุงกลิ่นปรุงรสนะครับ มะเขือส้มเนี่ยเหมือนกั๋นนะ เฮาซอยใก้มันจะปดก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเละ มันจะบ่ลำนะ สำหรับไอ้พวกป๋านี่ ถ้ามันอันนี้มัน เฮาผ่อตูนของเฮาก่อน มันหยมกานะ โอ้ ตะกี้ลืมบอกใส่ขมิ้นด้วยนะ อ้าว ลืมบอกใส่ขมิ้นเนี่ย เหลืองเอี้ยเตี้ยนะ เหลืองเอี้ยเตี้ย ถ้ามันเหลืองเรียบร้อยแล้วปั๊บ เฮาก็เอาป๋าใส่ เตรียมซดได้เลยเน่อ เอา เดี๋ยวก่อนเน่อ สมาเน่อ แลงนี่ยอก แก๋งตูนใส่ป๋ากด หรือว่าแก๋งป๋ากดใส่ตูน ก็คืออันเดียวกั๋นละเนาะ วันนี้สาลีจะกิ๋นไอ้แหงนแดงก่อนนะ ลักของเปิ้นมาเน่อ <laughs> เออ ขอบคุณนะ บ่าเดี่ยวยินดีนะครับเน่อ คนติดต๋ามเนี่ยครับ ขอบคุณเนี่ย จ้วยกด จ้วยไลก์ จ้วยแชร์ตวยนะ บ่าเดี่ยวนี้ก่ำลังได้ 8,000 ก็น้อยเน่อ 8,000 ป๋ายนะ คนตี้ติดต๋ามนะ จะใดก็อินดูสงสารมันเต๊อะนะ จะไปด่ามันเต๊อะนะ <laughs> จ้วยกดไลก์กดแชร์ แต่กดติดต๋ามมันเต๊อะเน่อ บอกลูกบอกเต้าบอกหลานเนี่ย ผมจะใจ๊ภาษาเมียงเหนือเฮาเนี่ยเนาะ อู้เนี่ยสื่อสารหื้อเฮานะครับ บ่ลืมฮีตฮอยอี่ป้ออี่แม่นะครับเนาะ เอามีก่อนเน่อ เดี๋ยวถ้าจะใดสุขจะใดต้องก๋านจะใดก็บอกผมมาเน่อ วันพูกนี้ผมจะไปเซาะจี้กุงก่อนเน่อ ตั๋วกี่บาทจะซื้อมาเยียะหื้อผ่อลูกเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เตรียมแล้ว ได้หมาน้อย <laughs> หมาน้อยข้อง เออ เดี๋ยวจะฮู้ว่าความหมายว่าหมาน้อยข้องเป๋นจะใด วันพูกจะอู้กั๋นเนาะ เอามาอี้ก่อนเน่อวันนี้นะ ก็สวัสดีครับเน่อ ก่ำลังเดือดเน่อ อ่ะ เล่นไอ้แหงนด้วยกั๋นเนาะ เดี๋ยว เอ้า เออ ล้างคอก่อนเน่อครับ ขอบคุณมากเน่อ รอคลิปต่อไปนะครับ